ครับวันนี้เราก็ มีวิธีตีบอสง่ายๆมาสอนนะครับ ซึ่งเราจะตีบอสจากป้ายนะครับ ขั้นแรกเราก็มา เอาป้ายสัตว์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราเก็บป้ายสัตว์ธรรมดาก่อน เดี๋ยวเราจะเก็บไปหลอมนะครับ นี่เราสามารถเก็บได้ วิธีนี้นะครับ เก็บไปเลย เก็บให้หมด เพราะว่าเราตีเบื่อแล้วนะครับ ได้ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราเอาไปตีบอสเล่นดีกว่า นี่ พอเราเก็บหมดแล้วนะครับ เราก็จะเอาป้ายตัวนี้นะครับ ไปหลอมในเตาหลอมนะครับ นี่กด ตัวนี้นะครับ แล้วก็หาป้าย นี่ช่องนี้ หลอมให้หมดเลยนะครับ เราจะหลอมเอาเศษ ของมันนะครับ นี่ กดหลอมให้หมด เอาอี ก็จะหลอมจนหมดเลยนะครับ หลอมไปเลย นี่เราก็จะได้ เศษชิ้นส่วนป้ายมานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะคราฟป้ายบอสนะครับ บอส Noble นะครับ อยู่ช่องช่องนี้นะครับ นี่โอ้ยไม่มีเชือกนะครับ เดี๋ยวเราไปคราฟเชือกกันก่อน คราฟเชือกก็ต้องมาที่เครื่องทอผ้านะครับ เรา จะคราฟให้หมดเลยนะครับ เต็มแม็กไปเลยนี่ หลังจากนั้นเราก็สามารถคราฟได้แล้วนะครับ คราฟป้ายบอสนะครับ นี่ป้ายบอสตัวนี้นะ ป้ายบอสตัวนี้ก็หาได้จากภารกิจรายวันนะครับ นี่พวกป้ายบอสป้ายสัตว์ส่วนมากจะได้จากภารกิจรายวันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดไว้ที่เดิมแล้วกัน อันนี้ผมก็จะมาตีกับเพื่อนสองคนนะครับ นี่ติดเลยเอ้ยทำไมติดไม่ได้วะ เดี๋ยวขยับนิดนึงเอา นี่ตรงนี้เมื่อกี้มันเป็นสีฟ้าอยู่นี่ โอ้ย ติดฝั่งนี้ก็ได้วะ ทำไมมันติดยากอย่างนี้ แปะไปเลยหนึ่งอัน เมื่อกี้เราค้ำมาสองอันเราต้องติดให้หมดนะครับ เราต้องหาที่แปะอีก แปะไปเลยแล้วกันไม่ต้องสนใจความสวยนะครับ พอเราตีเสร็จเดี๋ยวมันก็หายไปนี่ เป็นบอสตัวนี้นะครับ เรา ได้บอสตัวนี้มาบอสแรดน้ำแข็ง นี่เราจะตีกับเพื่อนสองคนนะครับก็กด start hunting แล้วก็ confirm ไปเลยนะครับ นี่ เข้ามาแล้วนะครับ อาจจะไม่สามารถใช้สัตว์เลี้ยงมาช่วยได้นะครับ มาช่วยได้แค่ทหารรับจ้างนะครับ หรือว่าผู้ช่วยของเรานั่นเอง นี่ ก็เป็นบอส Noble เลเวลห้าสิบนะครับ ส่วนของก็ก็จะสุ่ม drop เป็นพวกชุดนะครับ เป็นพวกชุดหรือพวกอาวุธนะครับ ส่วนชิ้นส่วนสัตว์ก็ จะสุ่ม drop ตอนเราแล่นะครับ ข้อดีของการตีป้ายตัวนี้นะครับ ก็คือไม่ต้องใช้ตัวอักษรเปิดนะครับ แต่ข้อเสียก็คือมัน drop ของค่อนข้างน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับไปตีบอสปกติ แต่ก็ เหมือนเรามาตีเล่นนะครับ คิดซะว่ามาตีเล่นแก้เซ็งเพราะว่า พวกผมไปตีบอสเล่นจนตัวอักษรแทบจะไม่มีแล้วนะครับ ก็เลยมาตีเล่นนี่ ตอนนี้ก็ใกล้จะตายแล้วนะครับ ผมตีมันก็จะตายแล้ว ก็ใช้เวลาตีประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะครับ นี่เก็บผู้ช่วยไปก่อน นี่เราก็ตีมาได้สักพักแล้ว ตีค่อนข้างง่ายนะครับ รู้สึกว่ามันจะตีง่ายกว่าข้างนอกอีกนะครับ ก็สมกับที่มัน drop ของน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะ drop ของอะไรบ้าง ผมก็ลองตีไปแล้วแล้วแหละป้ายหนึ่ง แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะ drop ของเหมือนเดิมไหม ยิงยิงไปเลยนะครับ ใกล้จะตายแล้ว สำหรับในในโหมดตัวนี้มันก็จะมีอ่าลูกลูกไฟให้เราเก็บด้วยนะครับ เพิ่ม เพิ่ม status ของตัวละครเรา เฉพาะใน โหมดนี้นะครับ แต่ก็ ไม่ต้องเพิ่มก็ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้พลังของพวกเราก็เยอะอยู่ ก็ยิงยิงไปเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก มันจะตายแล้ว เงื่อนไขก็คือเราต้องฆ่ามันให้ได้ภายใน สิบห้า นาทีนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นครับก็ไม่ได้ยากมากมาย นี่ก็ได้หยกขาวแล้วก็กล่องอันนึง แล้วก็ drop เป็นพวก แหวนนะครับ พวกเครื่องแต่งกาย เนี่ย ถ้าถ้าเราแลกก็น่าจะได้ชิ้นส่วนบอสนะครับ นี่ เห็นไหมผมผมได้ชิ้นส่วนบอสมาอันนึง ก็ drop ของประมาณนี้นะครับ มันจะสุ่ม drop นะครับ ระหว่างชิ้นส่วนกับลูกไฟนะครับ ผมเคยได้ลูกไฟอยู่ ก็แล้วแต่ดวงเราครับ นี่จะเป็นลูก ลูกแก้วนะครับ พวกนั้นมันจะเพิ่ม status นะครับ ลูกแก้วสีเขียว สีฟ้า สีแดง ถ้าเราเก็บมันจะเพิ่ม status ของเราใน
A few moments later.
เฉพาะโหมดนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สองนะครับ เรามาตีหมี เราจะให้ดูว่ามัน drop ของ <laughs> แค่ไหนบ้างนะครับ เผื่อ เผื่อ ทุกคนจะได้ตัดสินใจว่าควรจะ craft มาตีเล่นไหมหรือว่า ไปเปิดตัวอักษรดีกว่า แต่สำหรับผม ผมไม่มีตัวอักษรก็เลยต้อง craft มาตีเล่นนะครับ ดีกว่าทิ้งไว้นะครับ เพราะว่าไปตีป้ายสัตว์ก็ มันไม่สนุกแล้วครับ มันตีง่ายเกิน ก็มาตีพวกนี้ดีกว่านะครับ เป็นบอส เลเวลห้าสิบนะครับ บอส Noble อ่าหมีตัวนี้จะค่อนข้างตียากกว่าไอ้ตัวเมื่อกี้หน่อยนะครับ เพราะว่ามันถึก แล้วก็ตอนมันยืนมันจะตีไม่ค่อยเข้านะครับ นี่จะเห็นว่าเราตอนนี้เราใช้เวลาไปค่อนข้างเยอะนะครับ เหลือเวลาแค่หกนาที แต่ก็น่าจะทันอยู่นะครับ เพราะว่าเลือดมันเหลือน้อยแล้ว นี่เราก็ยิงมันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ จริงๆโหมดนี้ไม่ต้องฮิวเลือดก็ได้นะครับ ถ้าถ้าเราตายเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่เองนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ว้ามาตีใหม่นะครับ ก็คือเกิดใหม่ในห้องนี้เลย เราก็คือถ้าเราตายปุ๊บเราก็กดเกิดเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะกดเกิดเลยปุ๊บนี่กดเกิดเลยนะครับ ก็จะมา อยู่ในห้องนี้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องมาวาร์ปจากบ้านมาตีใหม่นะครับ ขอแค่มีเพื่อนเราคนหนึ่งตีรอนะครับ ไม่ต้องตายพร้อมกันนะครับ เปลี่ยนกันตายก็ได้ นี่เรา ก็จะตีได้เรื่อยๆครับ ไม่ต้องไปใช้พินฮิวหรอกครับ เอาอาวุธ damage มาตีเรื่อยๆเลย สำหรับบอสที่ผมไม่แนะนำนะครับ ก็คือ ถ้าเปิดเจอในแผ่นป้ายหมุนนี้ก็คือ พวกนกทั้งหลายนะครับ ตีโคตรยากเลย เพราะว่ามัน มันบินและเราไม่มีสัตว์ให้ขี่ด้วยนะครับ มันต้องเอา crossbow ยิงอย่างเดียว มัน ตายช้าครับ แนะนำให้ตีพวกที่ยืนกับพื้นดีกว่า ถ้าเราสุ่มเปิดเจอพวกนกมาได้คือ <laughs> ตีค่อนข้างยากนะครับ ผมไปลองตีมาแล้ว โอ้กว่าจะตายคือ บางตัวก็ตีไม่ทัน บางตัวก็ เกือบหมดเวลานะครับ ถึงถึงตีมันตาย เนี่ย ตีพวกนี้ง่ายกว่าเยอะ แต่ถ้าเล่นกัน สามสี่ คนน่าจะลุมตีกันแป๊บเดียวน่าจะตายนะครับ อันนี้มาแค่สองคน ก็ยิงไปเรื่อยๆครับ ยิงชิวๆ เราตายเราก็กดเกิดเลยนะครับ เราไม่ต้องไปฮิวพินแหละ ตายเราก็กดเกิดเลย เฮ้ย ยิงแขน damage เข้าเป็นหมื่นเลยเหรอ ยิงไปนะครับ นี่อุ้ย damage หมื่นกว่าเลย เราเดินเก็บลูกแก้วมาลูกหนึ่งสองลูกนะครับ ลูกแก้วสีแดง น่าจะเพิ่ม attack นะครับ เราก็ยิงไปเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจ จะตายแล้ว เรียบ น่าจะตายแล้ว เรียบร้อยนะครับ เนี่ย โอ้ย ได้เสื้อ tier สิบเอ็ดมานะครับ เป็นชิ้นส่วน ผมไม่เอาแล้วกัน ผมใส่อยู่แล้ว ก็ไม่เอา เดี๋ยวลองแล่เนื้อดูนะครับ ว่าจะได้อะไร ได้เป็นชิ้นส่วนหมีมาหนึ่งชิ้นนะครับ ไม่ได้ลูกไฟนะครับ ก็คือมันจะสุ่ม drop นะครับ บางครั้งผมก็จะได้ลูกไฟ บางครั้งก็ได้เป็นชิ้นส่วนนะครับ แต่ก็คือมีโอกาสที่มันจะสุ่ม drop ลูกไฟด้วยนะครับ ก็สามารถไปตีกันได้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเสียตัวอักษรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ ขอบคุณครับ